มึงปลาทูดีมาก จริงๆเออเนาะพวกโห วันนี้ฉันก็ได้อมหัวปลาทูไปแล้วนะจ๊ะหนู
นอนดึกติดเกม
เล่นเป็นเกมได้มาหมื่นหนึ่งน้ำตาจะไหล
จะบ้า อ่ะหนึ่งสองสาม เดี๋ยวมึงเจอเลยรูปรูปนี้มึงไม่ใส่แว่นดำ
เก็บเป็นความลับไว้ก่อนเดี๋ยวถ้าสมมติว่าวันที่เจ็ดนัดถ่ายมึงทับพูดอะไรไม่ดีกูเลยโจอย่านะ ด่าแม่มึงสิไปเลยจบจบ
ง่ายกว่า
เออ เอ็ม วี พี ไปเลย
แม่ต้องหาอันเนี้ยมาโชว์กล้องด้วยว่ามันมีโอ้ยทำไงแล้วเดี๋ยวห้องต้องกิน วิ่งขึ้นไปเอาลงมา น้ำยาล้าง น้ำยาล้างปีนี่ TikTok I love TikTok น้ำยาล้างปีล้างปีล้างปี นี่เหรอ ทำได้ยังไง เดี๋ยวจะไปอินเดียอีก
ไปด้วยเหรอเขาเห็นมันชวนอยู่ในอินเดีย
อินเดียไปไปปะเนี่ย
พัก
หนูก็ไม่อยากไปแต่มะเดี่ยวมันมัดมือชกไงแม่ไปเหอะไปเหอะ
พวกเธอ จั๊กจั่นบ๊อกบ๊อกวันนี้นะคะอยู่กับจั๊กจั่นพากินค่ะเราก็อยู่ที่ร้านจินทอดป้าตือนะจ๊ะ
ด่าแล้วที่บอกว่าจะตัดตัดด่าอีอีปุ๊กอีปุ๊กพายด่าด่าแล้วด่าอีกด่าด่าอีปุ๊กทุกวันเลยฉันอะ
จริงเหรอแม่ด่าฉ่ำเลยเหรอ
ด่าที่ไม่ด่าที่บ้านนอก
เออ
ทุกวันสามวันติดต่อกันจนอีปุ๊กบอกว่าแม่แม่เอาหนูตายเลย
เลิศเลยล่ะ มีคนนึงนะจ๊ะเธอฉันเพิ่งจะเปิดรายการแต่เขากินไม่หยุดเลยหิวเหรอ เทียดา
หิวอ่ะน่ากินมากเลย
เราอยู่กันที่สาขาวิภานะจ๊ะก็จะมีนี่หมูสามชั้นทอดป่ะเขาเรียกหมูสามชั้นทอดป่ะ ไข่เป็ด น้ำพริกมีทั้งน้ำพริกอ่องน้ำพริกตาแดงน้ำพริกปลาร้า น้ำพริกหนุ่มไส้อั่ว เมื่อกี้ฉันกินในรายการมาแล้วไก่ทอดดีมากมึงปลาทูดีมาก จริงๆเออเนาะพวกโห อร่อยอ่ะ อร่อยจริงๆพวกเธอ ปลาทูก็ดีมาก เฮ้ยเดี๋ยวเต้นสเต็ปนาราดีกว่า วันนี้ฉันก็ได้อมหัวปลาทูไปแล้วนะจ๊ะหนู สิ่งที่พวกเธอรอคอย อืมค่ะ อร่อยอ่ะอร่อยเกินอ่ะ
อะไรอ่ะอมปลาทู อีบ้า ออส อมไป ออส
อมไม่ให้หนูกินไปแล้วด้วยอร่อยมากเลยอ่ะ
อมปลาทูอ่ะอ่ะ อมดิ อมปลาทู คืออะไรคือพี่มิกบอกให้อมปลาทู แล้วก็คืออมมาทั้งวันแล้ว
อมตอนก่อนแม่มาเนี่ยแหละรอ หนูอยากได้ข้าวเหนียวเลยเนี่ย
ตอนนั้นมันกินทีละอัน
จะเริ่มอิ่มแล้วเนี่ย ปลาทูตัวเล็กอร่อยมากฉันรู้แหละว่าคนมารีวิวไปเยอะแล้วแต่ฉันก็อยากรีวิวร้านนี้นะจ๊ะ เอาที่อร่อยก็คือไส้อั่ว
ถามแล้วแต่มายิ้มอย่างเงี้ย
ไก่คือดีมากคือเอาจริงจะบอกว่า เพราะมันทอดมาร้อนๆป่ะมันเลยแบบอร่อยมากอืมเพราะมันทอดมาร้อนๆมันเลิศมากเธอ นี่น้ำพริกดี แต่มานี่เราต้องจ้ำข้าวเหนียวนะหนู เจเล่พิรดาฉันจะให้เธอแข่งกันอมหัวปลาทูใครอมได้นานที่สุดให้หนึ่งพันเอามา
วะ คุณพระ
บ้าง เลิศเลยเหรอ
เลิศเลยล่ะ
ไหนชิมซิแล้วชอบเมนูไหนบอกมา
เมื่อกี้กินไก่ทอดไปเอ้ยเมื่อกี้กิน
อืม
อะไรนะหมูทอดสามชั้น ดีอยู่นะหมูทอดสามชั้นอ่ะเออ
น้ำพริกหนุ่มดีมากนะ
อันนี้อันนี้น้ำ
น้ำพริกหนุ่มก็ดี
อันนี้น้ำพริกอ่อง
เออ
อืมน้ำพริกหนุ่ม
อยากชิมหนุ่ม
อืม
เมื่อกี้ถามเล่ว่าเล่เอาอะไรบ้างเอาทุกอย่างอย่างละหนึ่ง
เนี่ยเมียหนูที่คลอดเลยคนนี้มา แม่เขาถามว่าเมียฉันคนไหน
อย่าตาโรยลานอนดึกติดเกม
เล่นเป็นเกมได้มาหมื่นหนึ่งน้ำตาจะไหล
กูจะบ้า
ไม่ไหลหมื่นหนึ่งก็หมดค่าหมาไปแล้ว
ถูก
เนี่ยรังแกกูมากเป็นไงล่ะ
เอาเหรอ
คือเงินน่ะเหมือนเงินทอน ทำไปเหมือนทำเล่นอยู่บ้านเฉยๆอัดคลิปอะ
แต่เขาบอกว่ามีค่าสไตลิสต์ให้แสนหนึ่งนะ
แบบได้เงินพันกว่า
โกหก
เสียเวลาทั้งวันเสียประสาทด้วย
อร่อยนะเนี่ย
ตอนแรกเขาบอกว่ามีค่าสไตลิสต์ให้
คุณใจไหมจ๊ะ
ค่าช่างหน้าช่างผมให้ แล้วก็โดนโกงฉาก
มึงเห็นสมตูหรือยังมึงได้หรือยังเจ๊
ก็เลยไม่มี โจ
เรื่องเด็ดเรื่องเด็ด
โจครับ
ไป เดี๋ยวมันมีถ่ายอีก อี พี แล้วมันเอากูไปรอแล้วเนี่ย
โจครับ
เยี่ยมมากเลย
โจโจ โจครับ
พี่จัดถือว่าเราเป็นมิตรกันได้ไหม เรื่องเนี้ยเรื่องเดียว
อ่ะโจ้เลยโจ้โจ้โจ้หนึ่งสองสาม
งั้น โจงั้นมึงห้ามด่ากูแก่ด่าป้าคนเดียวพอ
ไม่ด่าไม่ด่าพี่จัดนะ จับมือไม่ด่าว่าแก่แล้ว
จับมือแล้วว่าไม่ด่าว่าแก่
จับมือไม่ด่า
แล้วกูจะไม่พูดว่าโจ
อ่ะ
ไม่พูดแล้ว
อ่ะแต่หนึ่งสองสาม
โจเธอโจโจแต่พวกมึงด่ากูไปเยอะแล้ว
ไม่อันนี้ไม่ได้นะเว้ยเพราะเดี๋ยวเขาถ่ายต่อแล้วเขามาล้อเลียนน่ะบูลลี่นะเว้ยถือว่าบูลลี่นะเว้ย
ไม่ทันแล้ว ทำไมอะก็น่ารักดี
ไม่ให้
อ่ะหนึ่งสองสาม
อะโจโจโจ โจ
ได้ ได้เดี๋ยวมึงเจอเลยรูปรูปนี้มึงไม่ใส่แว่นดำ มึงแน่มากเลยไหมกูมี
มีเหรอ
คนละหมัด
หน้าเหมือนไก่ต้ม
มึงหัน
หมัดหล่อนว่าหมัดหล่อนแน่แล้วเจอหมัดกูเจอเลยกูมีเป็นวิดีโอด้วย
แม่หนูไม่เคยเห็นนะ เลิศเลยล่ะ
เลิศเลยแหละ
อยากอยากมีชีวิตในวงการนางงามแฟชั่น
อ้าวแล้วมึงล้อเล่นกูทำไม
ไม่ใช่ล้อเลียนมึงเล่นเล่นจริงโก้ไอ้นี่มันเป็นคนเรียกบอกให้เรียกว่าชื่อ
ทุกคน หนูจะไปรู้ได้ไงถ้าแม่ไม่บอก
ไม่แกบอกกันมา
หนูจะไปรู้ได้ไงมันชื่อโจ้
แกมัน
นี่ไง
เออขอโทษค่ะ รู้เรียก โมจิรัชยา
เออ
เท่านั้น only
ทำไมนะ
ไม่มันมีรุ่นน้องมหาลัยเดินเข้ามาทักหนู
เธอก็มาท้าตอนแรกไม่เคยรู้เลย
เรียกโจ้แล้วทีก็เดินงงไม่หนู
ตอนแรกไม่เคยรู้เลยว่า
หลอกแป๊บนึงแล้วนี่ก็หัน
เอ้ย
กูแบบไอ้เหี้ยเออ เออบ้า
เก็บเป็นความลับไว้ก่อนเดี๋ยวถ้าสมมติว่าวันที่เจ็ดนัดถ่ายมันทำพูดอะไรไม่ดีกูเลยโจอย่านะถ้าวันที่เจ็ดถ้านัดถ่ายเพิ่มถ้ามึง
ไม่
พูดจาไม่ดีใส่กูกูจะเรียกมึงว่าโจ
หนูพูดจาดีแล้วค่ะ นี่เรื่องนอกจากคนสวย
เออไม่งั้นเดี๋ยวเนี่ย on air จั๊กจั่นบ๊อกบ๊อกถึงมึงจะมีคนดูน้อยก็เหอะ
ไม่แต่มันก็ดูเยอะแล้วด้วย
เด็กๆสี่รุ่นนี้เขาไม่กลัวเธอนะ
อร่อย
ฮะ
อร่อย
พี่หนุ่มอร่อยอร่อยง่ายจริง
ยังอยากน้องอยู่เลยอ่ะ
เราลง TikTok นะเรา TikTok เดียวโอเคไม่ได้ เดี๋ยวเชยเดี๋ยวเชย
จบแล้ว ไม่ลมยาวเดี๋ยวเชยนะแกเดี๋ยวเขาก็แก่
แต่แฟนๆเรียกร้องนะว่าแบบดูไปเป็นไปคนละ
เออ
แต่รายการเราไม่รายการเราไม่อยากแก่
เลิศเลยล่ะ ดูแม่เก่งแม่ทำตัวเป็น
เอ้า
หนูพยายามแล้วหนูงงไปหมดเลยอ่ะ
ตัดได้ slow speed ทำทุกอย่างได้หมด
เลิศเลยล่ะ
อย่างเงี้ยเหรอที่ด่าแม่กู หน้าอย่างนี้ใช่ไหมที่ด่าแม่คนอื่นเขาอะ แล้วคนถามว่าทำไมไม่ด่ากลับ
ตกใจอยู่
ไม่ถ้าหนูด่ากลับหนูโดนทัวร์ลงปะ ใครจะไปด่าด่าแม่
แต่ป้าบอก
มีคนด่าแม่ไหม ด่าแม่ของแม่
ไม่รู้กูยังไม่เคยทำนิสัยก้าวร้าวแบบนั้นให้ใครมาด่า
ไม่เคยทำอะไรนะครับ
นิสัยก้าวร้าว
ไม่เคยทำนิสัยก้าวร้าว
แต่ว่าในรายการด่าว่าในรายการด่าว่า
แต่ทำไปแล้ว แม่มึงสิ
แม่มึงสิ ซึ่งก็บอกว่าเป็นคำด่าที่เด็กปัจจุบันไม่ด่ากันแล้วเขาไม่ด่าแม่
เด็กไม่รู้จักค่ะ
ใช่มันเก่ามาก
เด็กไม่รู้จัก
มันแค่เสียงในหัวเนาะ
ถ้าสมมติว่าแม่มึงสิแล้วหนูหนูถ้าสมมติต้องตอบเนาะก็พ่อมึงสิ
โดนแน่กูเลยบอกพ่อมึงตายไปแล้ว
หนูว่าหนูโดนทัวร์ลง ลงทัวร์แน่แบบเล่นพ่อเล่นแม่
จริงเหรอเด็กยุคใหม่เขาไม่ด่าแม่มึงสิหรอ
ไม่ได้
ไม่ด่า
ไม่ด่าแล้ว
แล้วเขาด่าอะไรอ่ะ
ก็ไม่ด่าก็บูลลี่เสรีไปเลย
เขาด่าอะไรกันอ่ะคนไม่รู้
มันเป็นศัพท์แปลกๆอ่ะเออ
ก็อาจจะด่าหน้า
อ่ะอย่างเช่นอ่ะ
แบบด่าเข้าหน้าด่าป้าหรอ ถ้าหนูด่าก็คือไม่ใช่คนถ้าฟอสซิลปะ
อุ้ย
แก่เกินอีดอกร่องหน้าดิ
เนี่ยชอบด่าแก
เอาก็แก่จริงอันนี้แก่จริงอันนี้ยังไม่แก่มากไง
เออถูกต้อง
ก็ดูจากผิวหน้าไง เนี่ยเหมือนรอยเท้าทีเล็กปะล่ะ อีดอก
ฟังนะเธอก็ไม่ได้สวยมากเธอก็น่าไปรวมตัวเป็นคนจ้ะ
เอา เอาถ้าไม่ได้สวยมากก็คงไม่มีวงสองวงนะคะป้า
โอ้มงอ่ะมงอ่ะนะคือคนโกงปลอม
อืม ด่าแม่มึงสิไปเลยจบจบ
ง่ายกว่า
เออ เอ็ม วี พี ไปเลยเห็นปะล่ะ เดี๋ยวคนชม
แต่มานั่งนี่มานั่งนี่
พอมันแต่งหน้าร้ายวันนี้ใช่ไหม
ไม่มานี่นี่จะเล่าอะไรฟัง
แต่งหน้าแล้วมันหยุดโทรด่าว่าว่า
เอาเอาน้ำเปล่าพี่น้ำเปล่า
มันแจ้งเตือนบอกว่าผิดละเมิดกฎ
เอามานี่นี่ฟังนะฟังนะ ไลฟ์ครั้งแรก เสร็จแล้วปรากฏว่าเขาแจ้งเตือน
อันนี้ครั้งที่สองครั้งที่สอง
ไอ้นี่
ใช่ใช่ใช่
แจ้งเตือน ครั้งที่สองคืออะไรแล้วแจ้งเตือน
ไม่นี่จะเล่าให้ฟัง ความลับของโมจิโดนทัวร์ลงเสร็จไลฟ์สดปรากฏว่าเขาแจ้งเตือนว่าแต่งหน้าไป
อืม
แล้วก็แบบว่าไลฟ์เนี่ยไม่ไม่ได้ปักตะกร้าเนี่ยใน TikTok เขาไม่ให้ปรากฏก็เลยไปเลือก
อืม
ปักตะกร้า
ในตะกร้าที่มันเคยมี
ให้ถ่ายให้ถ่ายว่าสินค้าที่ในตะกร้าของโมจิคืออะไร
ลิปติด
ไม่ใช่
ให้อีกรอบหนึ่ง
น้ำพริกหมูกระจกป๊อก
ไม่ใช่
มันต้องเป็นเครื่องสำอางใช่ป่ะ
ไม่ใช่
เออ
ยังไงก็ไม่ถูกอีกรอบหนึ่ง
มาสคาร่า
อืม
ไม่ใช่น้ำยาล้างกี
น้ำยาล้างปี
เออเลิศเลยล่ะเราได้ป่ะ
ไม่คือมันมันค้างอยู่ในตะกร้าที่เราเคยทำงานไว้ของดูคือแล้วหนูก็กด
เคยสั่งหรือเปล่า
เคยสั่ง
ไม่แล้วหนูยังเล่าให้ฟังว่าหนูปักไปเสร็จหนูก็ไม่รู้ว่าให้มันปักไปเฉยๆ ปักไปสิบนาทีแป๊บนึงแจ้งเตือนอีกว่า
มาถึงก็ไม่ตรง
เออ สินค้าไม่ตรง
จริงมันเกี่ยวมันเกี่ยว
หนูก็ เฮ้ยอะไรวะแล้วกูบอกกูจะบินไหมกูก็ลงโลกอ่ะบอกแม่ไม่ต้องมีสินค้าจริงไม่ต้องมีสินค้าจริงหนูว่า อ้าวแล้วกูปักอันอื่นได้ไหมก็หาดูเฮ้ยกูว่าไม่มีสินค้าไหนจริงเลย
ต้องไปแอด
แล้วก็
โอ้ยเก่งนะเดี๋ยวนี้
เปิด เออ
เก่งแล้วเดี๋ยวนี้มืออาชีพเขาโดนมาก่อน
แล้วเนี่ยก็ปักอันเดิมอยู่แม่น้ำยาล้างปีหรอที่บอกใช่ใช่ใช่เออแต่ปุ๊บแม่ต้องหาอันเนี้ยมาโชว์กล้องด้วยว่า
ว่าเราขาย
มันมีอุ้ยทำไงแล้วเดี๋ยวห้องจ้องสวิน วิ่งขึ้นไปเอาลงมา
น้ำยาล้าง
น้ำยาล้างปีนี่นี่กล่องไอ้เลิฟนี่กล่องน้ำยาล้างปีล้างปีล้างปี อยู่ได้เลย
บาทอ่ะ
แปลว่ามึงเพิ่งเล่นเหรออืม
ไม่ ครั้งแรกก็โดนทัวร์ลงเลยล่ะ
ไม่เหมือนเธอใช่ไหมเธอเล่นมานานแล้ว
ใช่ ประมาณสามเดือน
ตายค่ะ
ไม่เดี๋ยวจะบอกว่าอันเวลาเล่น TikTok อ่ะต้องไป collab ช่องต่างๆช่องนู้นช่องนี้
ใช่ไหม
บอลบอลจริงๆไอ้จัดเนี่ยเอาไปขายของด้วยกันก็ได้นะตลกเนาะ
ก็แบบยังไงเวลาไลฟ์แบบนี้หรอ
แกไปขาย ไปขายกับแม่มาไปเล่นกันเวลาแบบไปรีวิวไปอะไรอย่างเงี้ย
แม่ก็เรียกนี่หนูไป
เออก็นี่ไงก็เจ๊โมนี่ไง
หนูก็ ทำงานทางสังคมเฉยๆป่ะ
ไม่เจ๊โมนี่ไงนี่เขาเป็นแบบว่านี่พารากอนที่เขาบอกว่าต้อง
เออแม่หนูไปได้เลยไปเดินห้างอย่างหนูชอบ เผื่อเราก็ลากแม่เข้าแบรนด์เนมไงแล้วก็เอาหน้าแม่เป็นของสุด
แต่รู้ยังว่าชื่อชื่ออะไร
น้องโม
ใช่ค่ะพี่จันน่ารักมาก
หนูว่านัดกันแล้วเดี๋ยววันที่เจ็ด
อ่ะพูดกับกล้องสิพูดกล้อง
สับ
จัดไลฟ์เกมอยู่บอก
เออ
ใช่หนูมีเล่น
แต่มันปวดฟันนะ
เที่ยง
เกม
แม่ไปซื้อแว่นกรองแสงเผื่อ
คืน
ที่หนูอะที่เล่นครั้งแรกอะส่องหาพี่จ๋าเว้ยตอนเที่ยงคืนกว่าหนูก็เลยกลับบ้านหนูเพิ่งเล่นเกมเสร็จหนูชอบมากเพื่อจากคอนโดมะเดี่ยววันนั้นไม่ได้ไปกันนาน
ไว้เลย
เสี่ยวคนมาก
ชอบมากแบบหนูชอบมากเลย
ไม่เดี๋ยววันไหนไปหาพี่นิวกันไปอยู่บ้านพี่นิวกันตลกอยู่กันไปเล่นบ้านพี่นิวไม่มันต้องอย่างนี้แหละชีวิตมันต้องเป็นอย่างนี้แหละ
เยอะอืมเนาะ
อย่าไปคิดเยอะ
จริงเดี๋ยววันไหนจะลากนี้ไปแบบว่าไปไปไปไร้สาระ
ดีแม่
เพราะหนูไม่มีสาระอยู่แล้วไปเลย
ไปเลย
ไปแบบไปไร้สาระเดี่ยวเลยนะไปอยู่กับอีเดี่ยวไปอะไรเงี้ยตลกอยู่ด้วยกันตลก ก็เมื่อวานอะไรเหี้ยมากเมื่อวานเมื่อวานเล่นเกมด่าอีกกูรู้เรื่องป่ะ นี่ไง
แต่แค่นี้อีภูก็ทัวร์ลงแล้วนะ
ไม่เมื่อวานเล่น
ไอ้พวกมันมันภูมิคุ้มกันมันเยอะ
ไม่ไม่ไม่มีอีฟุกกับเมื่อวาน
อุ้ยแต่ก่อนมันโดนด่ายิ่งกว่านี้อีกอีฟุกว่า
เนาะไม่ไม่ไม่มาใจลุงบอลลุงบอล
แม่ แม่แม่แม่หนึ่งทีเดียว
ลุงบอลลืมใส่ลืมใส่มงอ่ะ
เออไม่ดีแล้ว
แม่แม่
ยังไงเอ็กซ์ต้าชาร์จแล้ว
มึงฝากคุณเต้นกับกูก่อน
อะไรสเต็ปนาราเหรอ
นี่ฝั่งนี้นะ
ลุงบอลใส่สเต็ปนาราอ่ะบอกเบนมา ไม่อย่างนี้
โอ้โหเออไฟสวยพอดี
เออแล้วก็กัดแล้วก็กัดนิ้ว
อย่างนี้อย่างนี้
มึงมึงเต้นเลยเดี๋ยวมึงเต้นสดไม่ได้เดี๋ยวมึงเต้นเอง
ไอคนอ่ะเต้นไม่เป็นเลยอ่ะ
แม้ในคนนี้คือของพ่อ
พ่อให้ทำอะไรผิดกับลูกไหม
เออแล้วป้าอยู่ข้างหลัง
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวค่ะพ่อ
อ่ะ
ในรายการยังสัมภาษณ์หน้าศาลพระภูมิได้เลยค่ะ
เอาอย่างนี้
เอามา
อ่ะ
แม่เร็วแล้ว
อ่ะมันต้องมีเพลงด้วยดิ
ไม่เดี๋ยวไปใส่เพลงเองไม่ได้หรอ
เปิดไม่ไม่ไม่ให้เขาเปิดซาวมา
เออเปิดซาว
เราจะได้ตรงจังหวะไม่งั้นเดี๋ยวมันสับไม่ตรงกันมันเต้นสามคนเลย
มึงไม่รู้จักอินพไว้เลยว่ะ
มา ต้องเปิดของอีนารา
อ่ะ
โมไม่เป็น
นี่มันเต้นยังไง
พอ
บ้ามาก
โอ๊ยเหนื่อยเลยอ่ะ
ต้องหา reference ก่อนเราจะได้รู้ว่าเราเต้นยังไงไงเสร็จแล้วตอนเจอกัน
เออ
thank you นะทุกคน
แม่สวัสดีค่
สวัสดี
ส
ะ
ครับเดี๋ยว
วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับเดี๋ยว
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดคือ
เออคืออะไรอะไม่ต้องคือยี่สิบเอ็ดก็คือยี่สิบเอ็ดไป
ของหนูจัดหน้า
ของหนูจัดหน้า
นี่ ปรับ
แต่ยี่สิบเอ็ด
แม่เรียกเพิ่มได้นะ
ได้ ยี่สิบเอ็ดไปผ่านเลยพี่
เห็นไหมล่ะพอเห็นไหม มันจะสวยแล้วมันจะเนียนเห็นไหมล่ะกดกดถ่ายหรือยัง
แกจะไปกันนะ
แม่สวัสดีค่ะ
แม่เลยค่ะ
เห็นไหม มันต้องเป็นหกสิบ
เป็นยังไง
frame rate
โดนทัวร์ลงไหมคะ
ยับ
กี่ frame rate แล้วหกสิบ
โดนว่าไงมั่ง
แม่สวัสดีค่ะ
อ่าแม่สวัสดีครับแม่ก่อนเลย
อี อีดอกไหว้หลายรอบแล้ว
พวกเธอตอนนี้นี่นี่ฉันอยู่คนนี้ ยังไงล่ะโดนทัวร์ลงในนี้ด่ากู
ก่อน
มึงกูกูมีคำถาม
รายการคนเมนต์เนี่ยคอมเมนต์ห้าพันด่าหนูแล้ว
เออแต่จริงๆแล้วเราไม่มีอะไรนะคะทุกคนมันแบบว่ามันเป็นแบบว่า
เออ แม่แล้วบอกเลย อี พี สองอินขนาดเนี้ย
อินยิ่งกว่า
อะไร
ป้าหนูถามจริงนะกินหนูไม่ดีตรงไหนหรอ
แก วิอันนี้หนูไม่ได้พูดนะคะ หนูไม่ได้พูดนะคะพี่จะกระจายคนสวย
ใช่ไหมครับโจ
นั่นนั่นนั่น อ่ะพวกเธอแต่เราสองคนไม่มีอะไรนะจ๊ะมันเป็นแบบว่าอย่าอินเกิน
เออ เพราะว่าอย่าลืมมาค่ะเพราะเราถ่ายไปแล้วตั้งสามเดือนก่อน
ใช่ใช่แต่จริงๆเรื่องของเรื่องคือทีมกูควรชนะ
เรามากแก
โจ้ มึงแต่มันน่ารักนะ
แต่เพื่อนหนูก็เรียกอยู่
เออ
เพื่อนหนูเพื่อนสนิทมหาลัยอ่ะเรียกหมดเลยแต่
อ๋อเหรออันนี้มันจะหน้าเออ
โจ้เหรอ
ว่าใช่โจ้เพราะว่า ตอนก่อนไม่ได้เปลี่ยนชื่อแล้วพอแบบว่าตอนประกวดก็เลยเปลี่ยนให้มันแบบว่าลื่นหูหน่อยอ๋อ
น่ารักอ่ะ
โมกูอยากรู้ที่ไปญี่ปุ่นสามสิบคนเป็นไงบ้าง อีทริปนั้นน่ะ
หุย อีดอกตลกมากตลกไปอั้นมาก
วุ่นวายไหม
หนู
แต่งตัวเหมือนแต่งตัวเหมือนอยู่หน้าร้อน
โดนป้าหลอก ให้เอามงมาว่ะ
คือหนาวมันหนาวนะเว้ยแต่ว่าชีอ่ะเดินแบบมั่นใจเพราะว่าชีมีแบบ ความมั่นใจแบบวันนี้ลุคฉันเป็นคนนี้แล้วชีเดินแบบไม่หนาวนะแต่พออยู่บนรถอ่ะ เอากลับ
เออแต่อยู่ในกล้องไม่หนาวเนาะ
เออไม่ด่า
ไม่หนาวเดินแบบว่าชิลแต่พออยู่บนรถบอก
อีเดส
แล้วทำไมนี่มึงไม่ไปสนตัวเขาเนี่ย
หนาวเหมือนกันนะคะ อุ้ยมันไปไม่ครบเดี๋ยวจะไปอินเดียอีก
มึงไปด้วยเหรอ
เขาเห็นมันชวนอยู่ในอินเดีย
อินเดียไปไปปะเนี่ย
พัก
หนูก็ไม่อยากไปแต่มาเดี่ยวมันมัดมือชกไงแม่ไปเหอะไปเหอะไปสนุก
สามสิบคนนั่นน่ะเหรอ เซ็ตใหญ่
สิบกว่ามั้ง
มาส่งหากูสองรอบบอกไปเถอะกูบอกพัก
เออหนูบอกว่ามึงเอากูไปทำอะไรมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
เออ มึง
ไอ้สัตว์
อินเดีย อินเดียกูไม่ไหวถ้าประเทศ
แล้วอินเดียคนอินเดียมันชอบเดินเข้ามาอย่างเงี้ย
เออมึงสวยด้วยระวัง
อย่างเงี้ยมันชอบเดินแซะแบบเสียดอะแบบ
เออ
เขาอยากรู้อยากเห็นแล้วแบบอย่างเงี้ย
สวย สวยด้วยมึงเกียมเลย
น้ำน้ำอะไรยังดูไม่น่ากินเลยอ่ะ
พวกเธอจั๊กจั่นบ๊อกบ๊อกวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะจ๊ะเนื้ออาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าแบบสนุกสนานจอยๆกันเนอะ
หก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ
แล้วก็เขย่าอย่างเงี้ย